เราต้องหากุญแจต้องกลับไปคุยกับเขาอีกป่ะ เฮ้ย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  นี่ไงพระเจ้าพระเจ้า เฮ้ย เฮ้ย ไอ้บ้านี่ใช่ไหม มันเอาขวานมาด้วยอ่ะ เฮ้ยอย่า นี่แน่นี่แน่นี่เฮ้ยเห็นปะ เฮ้ย ใช่ใช่อาเฮือ อาเฮือพระเจ้าโอ้โหไส้ทะลักแล้วมั้งน่ะ ไม่นะ ขาเกร็งเลยแอดนะตอนเนี้ย มันอยู่ไหนอ้าพระเจ้ามันอยู่ไหนอ้าพระเจ้าอ้าพระเจ้าพระเจ้า นี่ไงล่ะ ไปไหนวะเนี่ยตามปกติเกมมันจะต้องพาเราไปที่น่ากลัวอยู่แล้วอะอาจจะตรงนี้ปะ แอดว่าลองเดินไปคุยกับคนก่อนดีกว่าคิดว่าเราควรเดินไปหาคน พี่จะกวาดถนนอย่างเดียวไม่ได้นะคนเขาสับฆ่ากันถือขวานฆ่ากันในโรงเรียนอะฮัลโหลพระเจ้า ตกใจคุณมาทำอะไรที่นี่โอ้คิดว่าเราควรเดินไปหาคนอาจารย์จะมาสอนการทำปลาร้านะทุกคนต้องใส่เข้าไปในไหจากนั้นก็ปิดให้สนิทแล้วก็ดองไว้เป็นปีๆแล้วหลังจากนั้นเอามากินอร่อยมากกันเลยทีเดียวนะเฮ้ยทำไมจอมันดำเฮ้ย เราต้องนั่งนี้จริงเหรอกดลุกไม่ได้แล้วอะแอดนั่งอะเฮ้ยพระเจ้า <laughs> ทำไมมีพระเจ้า ไอ้ <laughs> เดี๋ยวนะ เฮ้ยพระเจ้า เฮ้ยจุกผ่านประตูเทคนิค Resident Evil <laughs> อาจารย์ออกมาไม่ได้หนูรู้นะเนี่ย อาจารย์ตบไม่ได้นะอาจารย์หนูเป็นนักเรียน พระเจ้าพระเจ้า ไอ้ห่าพระเจ้าไม่นะเฮ้ยทำไงทำไงไม่นะเดี๋ยวอาจารย์ออกมาไม่ได้หนูรู้นะเนี่ย อาเฮ้ยพระเจ้า เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยไม่นะ พระเจ้าพระเจ้าลินดา อาเฮ้ยโอ้โหภาคนี้คือลินดาเป็นผีเหมือนมันใช่ไหม นี่แน่นี้ เฮ้ยพระเจ้า เหมือนเสียงลิฟต์หยุด ใช่ปะเฮ้ย เฮ้ยเนี่ย เฮ้ยพระเจ้าพระเจ้าพระเจ้ามันทำอะไรอ่ะคุณดูตูดดิพระเจ้า พระเจ้าไปนะพระเจ้า อาเฮือ ลินเดี๋ยวที่ตอนนี้ตกใจกว่าคือลินไม่ตาย อ้าวลินตาย <laughs> ไม่นะอะไรวะเนี่ย อะไรอะอยู่เป็นเพื่อนป้ากับแอดอีกแป๊บหนึ่งนะ โอเคพระเจ้าเขาจะหันศพเราไหมไม่นะพระเจ้าหนีแล้ว ป๊าป๊าไปนะป๊าป๊านะ ป๊าป๊าไม่ควรอยู่ตรงนี้ป๊าป๊าไปดูแลลูกโอ้แล้วไปใส่เสื้อผ้าก่อนไหมป๊าป๊าอนาจารนะเนี่ยแจ้งความจับได้นะเด็กดูอยู่เห็นไหม <laughs> ไม่นะ เฮ้ย <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยมายืนอะไรทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย ทางนี้เหรอ เฮ้ยประตูเปิดอยู่ เฮ้ยพระเจ้า พระเจ้า พระเจ้า นี่ไง อ้าวไม่โดนจ้า ไม่นะ ทำไงดี เฮ้ยพระเจ้าเนี่ย เฮ้ย โอ้ย นี่ไงพระเจ้า เฮ้ย เฮีย โอ้ my god โอ้ my god โอเค โอเค ไปทางนี้ อ้าวเฮ้ยพระเจ้า เดี๋ยวต้องหาทางล่อปะมันไม่มีอุปกรณ์ในการปาไปล่อมันบ้างหรอ ถ้าเราวิ่งไปฝั่งนู้นก็ตายอย่างเดียวอะลองดูดิ ทำยังไงอะ ก็ฝันดีทุกคนด้วยนะ ขอบคุณจริงๆที่อยู่กันมาถึงตอนนี้นะครับ 5 ทุ่มแล้วก็พรุ่งนี้มาเจอกันใหม่แน่นอนนะ กับชาวผี สู้ๆ <laughs> ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ฝันดีราตรีสวัสดิ์สปอร์มิง